เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่พาทุกท่านมาชมธรรมชาติครับ ธรรมชาติ ถ้ำอิทธิฤทธิ์ ชมถ้ำเนาะ ชมถ้ำ ชมถ้ำชมธรรมชาติกันนะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในนู้น ว่าเป็นยังไง จะขึ้นไปดูกันเนาะตามบันไดนี้ไปเลย เข้ามาถึงตรงนี้ มีความรู้สึกว่าเย็นเย็น อากาศเย็นเลยครับ ก็ขอเชิญทุกท่าน กราบขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็น ภายในถ้ำเนาะ ธรรมชาติสร้างไว้ สวยๆงดงามมากเลยครับ ทุกท่านที่ได้รับชมนี้ถือว่านับว่า เป็นผู้ที่โชคดีนะครับ โชคดี เพราะว่า ถ้าไม่ได้รับชมที่นี่ก็ไม่มีโอกาสได้เข้ามาชมแล้วเนาะ ฉะนั้นหลวงปู่ขอนำ บรรยากาศภายในถ้ำ อัน งดงามนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกัน ก็เป็นถ้ำธรรมชาติสวยงามเลยครับ รูปทรงต่างๆนั้นก็ดูได้ ด้วยสายตาของท่านเองนะ ครับ ครับ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้จงมีความสุข มีความเจริญ มีความสุขกาย มีความสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ กับปัจจุบันนี้ก็จะมีความเงียบเหงา สงบเงียบ <laughs> โดยธรรมชาติเนาะ ซึ่งวัดเป็นวัดป่าวัดดอย ที่มีถ้ำเป็นธรรมชาติ ถ้าไม่มีใครดูแล ไม่มีใครเฝ้าดูแลรักษา วัดก็จะกลายเป็นวัดรกร้างว่างเปล่า ซึ่งพระอาจารย์นั้นได้มรณภาพไปแล้วเนาะ พระอาจารย์ที่มาสร้างไว้ตรงนี้เนาะ มรณภาพไปแล้ว ทีนี้ก็ขาดผู้ดูแลผู้สานต่อนะ ก็เลยทำให้ไม่มีผู้ใดรับรู้รับทราบได้มาร่วมสานต่อตรงนี้เลย และในปัจจุบันนี้ก็จะมีวัดที่รกร้างว่างเปล่า ขาดผู้ดูแลอีกมากเนาะในประเทศเรา ทั้งวัดในเมือง วัดในป่า ในชุมชน ในชนบท แม้แต่วัดในหมู่บ้านในชุมชน ก็ยังมีพระอยู่หนึ่งรูปสองรูปประมาณนี้เนาะ แต่ที่อยู่เยอะๆ นั่นคือวัดที่อยู่ใหญ่ๆ ในเมืองหลวงในเมืองใหญ่ๆ นั้นก็จะมีพระเยอะ วัดหนึ่งมี 20-30 รูปก็มี แต่พูดถึงวัดในชนบทประมาณแบบนี้ก็จะหาผู้ที่เข้ามาอยู่ดูแลยากนะ ถึงแม้ว่าครูบาอาจารย์ได้สร้างไว้ให้แล้ว ขอแค่มาอยู่ดูแลรักษาความสะอาดดูแลความสงบเรียบร้อย ก็ไม่ค่อยมีครับ ดังนั้น <coughs> ถ้าท่านใดที่มีจิตศรัทธา อยากจะเข้ามาอุปสมบทดูแลสืบสาน สานต่องานต่างๆ ของครูบาอาจารย์ก็สามารถเข้ามาอุปสมบทเข้ามาบวชดูแล เป็นการสืบทอดพุทธศาสนาด้วยนะ ก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ วัดถ้ำอิทธิฤทธิ์ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง